สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายวัลย์มีหนูอยู่สามตัวค่ะ หนูอยู่สามตัวเราจะมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะนำไปย่างค่ะ มาดูนะคะนำไปย่าง หม้ออบความร้อนนะคะ หนู หนูค่ะ หนูสามตัว เราจะเอามาย่างทาน อากาศเย็นๆหนาวๆนี่ย่างหนูกินเลยค่ะ แบบอบหม้อความร้อนนี่นะคะ นี่หลังจากที่เราใส่แล้ว เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะกลับข้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ หนูย่างนะคะสวยงามมาก นี่ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ หลังจากที่เราย่างเสร็จนะคะ มันด้วยนะคะ หนูมันด้วยแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะนี่เรามาเตรียมทานเลยนะคะ หลังจากที่เราย่างเสร็จแล้ว ก็มาจิ้มมากินกับน้ำจิ้มนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มพริกแห้งนะคะ พริกป่น แล้วก็น้ำจิ้มป่น น้ำจิ้มปลาร้านะคะ มีปลาร้าที่เราแจ่ว แจ่วบองปลาร้าเนี่ยนะคะนี่เหลืองน่าทานมากนะคะ กินกับข้าวเหนียวเลยค่ะ กินพร้อมกับข้าวเหนียวเลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ กินพร้อมกับข้าวเหนียว แล้วก็มีดอกกระเจียวมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ดอกกระเจียวกำลังออกค่ะ ก็เลยลวกดอกกระเจียวมีผักมาจิ้มมาแก้มด้วยนะคะ นี่นี่ก็ใบมะตูมฝรั่งนะคะ ใบมะตูมอินเดียหรืออะไรแล้วแต่ใครจะเรียกนี่นะคะ อ่อนๆ แล้วก็มีสะเดา มีสะเดามาจิ้มด้วย มาค่ะ มาทานด้วยกันเช้าเช้า มากินกับข้าวเหนียวกับหนูค่ะ หนูย่าง นี่อร่อยอร่อยค่ะ คนไหนยังไม่เคยทานก็มาลองทานนะคะ อร่อยมากค่ะ พร้อมกับผัก วันนี้เรามีผักสามอย่าง มีดอกกระเจียวนะคะ มีใบมะตูม กินกับข้าวเหนียวเลยค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ